ลมมาค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ
พระองค์ทรงเป็นครู รู้สรรพสิ่ง ทรงรู้จริงเห็นแจ้งแถลงสาร สอนประชาให้รู้อยู่ประมาณ สอนทุกด้านให้รู้อยู่ให้เป็น สอนศาสตร์ศิลป์ดินฟ้าธาราหลา แต่ครั้งทรงงานผ่านให้เห็น เป็นแบบอย่างสร้างทางให้เดินเป็น ทรงโดดเด่นครูล่าฟ้าดินชม ภูมิใจในบ้านเกิด ถิ่นกำเนิดร่วมสืบสาน ยึดมั่นแต่โบราณ สามัคคีมีน้ำใจ รักชาติศาสน์กษัตริย์ สยามรัฐที่อาศัย งดงามความเป็นไทย ด้วยรอยยิ้มอิ่มเอิบอุ่น
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร แต่มีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป นี่คือการแสดงชุดเดียวเท่านั้นนะยังจัดเต็มขนาดนี้ เนาะ
นี่คือใช้คำว่าสมาแก๊สได้ไหมครับ
โอ้โห สมแกสุดๆเลยค่ะ
สมาแก๊สได้นะครับ
นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวผู้แสดงทั้งหมดจากสพปnarathiwatเขต2รอสักครู่ค่ะ ขอเชิญค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ครับ
มีเซอร์ไพรส์ค่ะ ขอเชิญผอ.พยับนะคะ จากโรงเรียนบ้าน
สริง
สริงค่ะ
นะครับ
ผอ.พยับบอกว่าโอ้โหมันตรึงใจติดตาตรึงใจมากๆค่ะ
อดรนทนอยู่ไม่ได้ต้องติ๊บต้องติ๊บ
ต้องติ๊บค่ะ ถูกใจขนาดนี้ต้องติ๊บค่ะ ติ๊บเลยค่ะ
นะครับมอบให้กับตัวแทนเลยครับ
มอบให้กับตัวแทนรับเลยนะคะ ติ๊บนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
เว้นไว้สำหรับศูนย์ผมบ้างนะครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ และขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะคะ ขออนุญาต ให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาnarathiwatเขต2คนสวยของเราค่ะ ท่านรองสิริรัตน์นาราวงศานนท์นะคะ ได้มอบ ของที่ระลึกนะคะ เป็นรางวัลนะคะให้กับผู้แสดงด้วยค่ะ
ครับผม
คือเป็นอย่างนี้
ครับ
น้องสามารถ
ครับ
ผู้แสดงเนี่ยผอ.จะมอบเงิน ติดปลายนวมให้ด้วย
หมายความว่าเสร็จจากนี้ก็ไปต่อยกัน
<laughs> นะคะ ก็มอบให้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
รางวัลน้ำใจนะครับเป็นกำลังใจ
ค่ะ ค่าลิปสติก
โอ้จริงเหรอ
ค่ะค่าลิปสติกเลยค่ะยี่ห้อแบรนด์ดังนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะท่านรองสิริรัตน์นะคะ ดูแลกลุ่มบริหารงานการเงินด้วย มอบซองค่ะ อย่าลืมเซ็นใบสำคัญรับเงินให้ด้วยนะคะ
เอาไปเบิกนะครับเอาไปเบิก
ต้องเอาไปเบิกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านรองสิริรัตน์ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับชุดที่หนึ่งของเราค่ะ
นี่ชุดที่หนึ่งยังเอิกกระเริกขนาดนี้นะครับ
โอ้โหเอิกกระเริกฟูฟ้าอลัง